อืมสวัสดีครับ วันนี้วันเช้าวันที่สองเป็นไง
อ้าวหมวกสีดำเนาะ
สบายนอนหลับสบาย เมื่อคืนนี้เราก็นอนที่ B2 นะครับพิษณุโลก เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปตามเป้าหมายของเราก็คือไปนอนน่าน ไปไปที่ไหนนะ
ดอยสกาด
ดอยสกาดแต่ว่าเช้านี้เราจะไปทานก่อน เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ใช่ครับ
ก็จะไปกินเอ่ออาหารอีกที่หนึ่งเป็น signature ของที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย แล้วเราก็มาถึงนะครับอาหารเช้าของเราร้านริมน่านนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
บรรยากาศเป็นไงพี่
นะครับดูบรรยากาศ โอ้คนเยอะมากตายเลยคนเยอะจริง เดี๋ยวเราไปเข้าไปในร้านกัน
มีอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาสิพี่ ไม่พูดเหรอพี่
เอาโอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ กินอาหารเช้านะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน ดูบรรยากาศวันนี้คนเยอะมาก นี่ขนาดเก้าโมงเช้า นี่
นี่ทำวอล์กเหรอ
อาหารเต็มโต๊ะเลยน่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะดูว่าอร่อยตามชื่อหรือเปล่า
พี่ได้ลองดูลองดูเส้น เส้นดีเผ็ดเนาะพริกเผ็ดนะเนี่ย
แหม
เอ้าไม่ปรุงกันเหรอ มองหน้าแบบนั้นคืออะไร
ได้อยู่แล้วมันปรุง
อร่อยอ่ะ
จาก
ผัดไทยเป่งกูเป่ง
สภา
อืม
ตั้งแต่กลางคืนยังไม่ออก กินทั้งโยเกิร์ตตื่นเช้ามากินน้
ไม่อร่อยแต่ให้ดูสภาพ
เขากำลังถ่ายคลิปอยู่
ยี่สิบห้านาที หมดเลย หมดทุกจาน อร่อยจริง
ไม่จะถ่ายอะไร
เบาๆก็พอ
สองสามเฮ้ย นี่มันไม่กดอ่า
ำอ่ะบูมแมลงนะพี่บูมแมลงหนึ่งสองสาม
ไปน่าน
เราไป เราจะไปไหนนะกี่กิโลนะจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเราไป
เธอ
โอเค
เดี๋ยวเรือเดี๋ยวเรือจากห้อย
เรา
เออ
ขา
อิ่มแล้ว
จากก๋วย
เราก็จะเดินทางต่อ คราวนี้จุดหมายของเราจะไปวัดภูมินทร์ซึ่งจะเป็นเป็นวัดที่อยู่ระหว่างทาง แล้วก็เป็นวัดที่คนที่จะชอบมากราบนมัสการหลวงพ่อเพื่อขอพรนะครับ
ที่ไหน
ที่วัดภูมินทร์
ไม่ใช่
วัดอะไร
ไม่ถามเลยพูดอะไรออกไป
มั่วเขาดูดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันคืออะไรขออ่านก่อนสิ
งงจริงเลยไปกูหลวงพ่อเลยวะ ไปผิวมากไงกำลังมองไปเอามาจากไหนเนี่ย เห็นเปล่าภาพกระซิบรักใช่
อ๋อกระซิบรัก
กิโลพี่กิโลจากนี้ไปกิโล
เดี๋ยวขอเขาอ่านก่อนอ่านข้อมูลก่อน
กิโลนะ
สามร้อย
กิโลนะ
สองเก้าสี่พี่
สองเก้าสี่สี่ชั่วโมงจากพิษณุโลกถึง
วัดภูมินทร์
วัดภูมินทร์
จังหวัดน่านแหมบอกเกิดไม่ทัน
เอาเอาเอา
นะครับ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ก็ปลายทางของเราจะเป็นวัดภูมินทร์นะครับ เดิมเนี่ยประวัติเดิมเนี่ยชื่อวัดภูมินทร์นะครับ
เราไปอ่านไหม
สร้างตั้งแต่ปี 319 นะครับ คือวัดเนี้ยมันจะมีชื่อเสียงทางด้านจิตรกรรม เกี่ยวกับฝาผนัง
ไอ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 บูมแมลงลงมาแล้ว
ซึ่งอันเนี้ยจะได้รับการยอมรับนะครับ ทั่วโลกเลยก็จะมีปู่ม่านแล้วก็ย่าม่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทาง let's go.